สวัสดีครับ เอฟ ซี และพี่น้องทุกท่านนะฮะวันนี้อยู่กับนี่ฮะรถตู้ commuter ติดตั้งจอขนาด สิบ นิ้วนะฮะ ตัวนี้ สี่หกสี่ Snapdragon นะครับ หนึ่ง เค นะฮะพร้อมกับปรับปรุงระบบเสียงด้วย Preamp แล้วก็ Power Amp นะครับพร้อมกับติดตั้งกล้องหน้านะฮะเป็นกล้องบันทึกหน้าระบบ Android พร้อมกล้องถอยในตัวนะฮะทดสอบกล้องถอยกันเลยฮะขณะที่เล่นอยู่นะฮะเข้าเกียร์ถอยมีเส้นกะระยะแบบนี้นะครับตัดภาพนะครับเดี๋ยวเรียกดูกล้องบันทึกหน้านะครับผ่านแอปพลิเคชันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ พาไปหน้าจอ home ฮะแบบนี้ฮะ นี่หน้าจอ home เป็นแบบนี้นะครับหน้าจอแอปพลิเคชันเดี๋ยวเราเข้าที่นี่นะครับเลือกที่นี่ฮะ ชื่อแอปพลิเคชันนะครับเรียกดูกล้องบันทึกนะฮะ อันนี้เป็นกล้องบันทึกนะครับ สามารถเปิดแฟ้มเรียกดูไฟล์ที่บันทึกได้นะครับ เรียบร้อยแล้วก็ back ออกมาได้เลยนะครับแบบนี้ฮะเป็นระบบสั่งเสียงไทยด้วยนะฮะแต่เรามาดูการสั่งเสียงนะครับเลือกที่แว่นนะครับเลือกที่ เพลงฮิตติดชาร์ต ผมเลือกเพลงฮิตติดชาร์ตนะครับ ขึ้นมาให้เลือกแบบนี้เลยนะฮะใครชอบเพลงอะไรก็เลือกเอานะครับโอเคครับครบครันสำหรับรถตู้ commuter นะฮะใครอยากได้จอ สิบ นิ้วใหญ่ขนาดนี้ inbox มาสอบถามน้าได้ที่ Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ครับ